สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับผมบิ๊กนะครับ อยู่ในช่อง Lijinx นะ เรามาเปิด Bladie ดีกว่า จักราท่องเอกภพ นี่ Bladie เขาเป็นตัวละคร ทำลายล้างนะ โอ้ผมไปดูคลิปมาแล้วคือแบบตัวละครนี้แม่งโคตรเก่ง
My sword will be the last thing you see.
คือในหัวคิดว่าถ้าได้ Bladie มาก็ดีนะ เราจะได้มีสายทำลายล้างตัวอื่น คือตอนนี้สายทำลายล้างของผมอะ แม่งมีแค่ นักเดินทางเว้ย ตัวหลัก MC ของเรานะ ที่เหลือก็ไม่มีนะ อ๋อ นี่ เอาจริงๆถ้าไม่ได้ Bladie แล้วได้อันนี้มาก็ดีนะโห3ตัวนี้ผมว่าดีหมดเลย ไปฮะ10โร ไป รถไฟมาแล้ว ผมข้ามมาตั้งแพทหนึ่งเลยเนี่ย โอเค ดูซิ สีดาว แบบไหน ทุกคน อุ้ย2ตัวว่ะ คุ้มๆกันไปฮะ เอาว่ะ ไปต่อ อย่างรวดเร็ว นี่นับเป็น10โลนะ ผมไม่ได้เปิดต่อเลยนะ ผมบอมว่าไงครับ มา โอเค ซูชาง2ตัวว่ะ โคตรเอา เชี่ยซูชางผม 4 3แล้วปะ ครบแล้วน่ะ <laughs> เอาเกิน นี่ผมไม่อยากได้แล้วไอ้มิงหมอแนทแค่ C1 พอละ ไม่ C เรียก E ดิ C นี่ผมติดมาจากไอ้นี้ เกนชิน เอ้ย เอาซูชางเต็มๆไปเลยไหมครับ คืออยากเปิดให้ไอ้นี่เลยอะ ให้ทองออกอะคือ ถ้าได้เบสก็ดีเลย แต่ถ้าไม่ได้ผมรอการันตี ไอ้นั่นอะทุกคน อาจารย์ที่ใส่ผ้าปิดตา อาจารย์ของจิงหยวนอะ ใครอะจำชื่อไม่ได้ รอเลยรอเลย เป็น น้ำแข็งทำลายล้าง ผมรอเลย ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร โอ้ซูชางอีกแล้ว เต็มแล้วมั้งเนี่ย ทุกคน my god แป๊บนึง เบรกเท่านี้ เอ้ย เปิดไป40โลแล้วนะ จำไว้ จำไว้ ขอเบรก เท่าไหร่วะ เต็มแล้วมั้ง ต้องเปิดใช้ไง อ๋อ เปิดอันนี้ก่อนเนาะ โอ้โห my god มันจะได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะทุกคน เนี่ย อันเดียว โอ้เดี๋ยว ใครแกล้งน้องวะ ภาพอื่นดูดีหมดแล้วภาพนี้ อย่างหา ใครแกล้งน้อง มึงเห็นจริงเมื่อกี้โคตรหา เอาใหม่ ไปต่อฮะ40ละ50สุชายอีกตัว46แม่งเกิน หมอเน็ตไม่ต้องละ ไปเอา เอาอะไรดีวะ หมอเน็ตมาอ่ะไม่เป็นไรตัวหนึ่งฮะ50 โลแล้ว60รอ ปอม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  โอ้ม่วงอีกแล้วนะฮะ เอสตาผมไม่เคยใช้นี้เลยวะมันดีกับซับตี้ไฟอ่ะ เพราะว่าแอสตามันไฟอ่ะ ไม่ได้ใช้เลย โอเค อันนี้ผมขออนุญาตเปิด ผมคิดว่า66ก็น่าจะเหมือนเกนชินมะไม่รู้อาจจะใช้อัลกอริทึมเดียวกัน1โล2โล3 3ม้า3โล ได้C2แล้วปะอเลนอลัน C2 แล้ว4โล5มา66มาหรือเปล่า ชอบลุ้น66อ่ะ โอเค ไม่มานะฮะ67 68 69 70อ่ะลุ้น70หน่อย เป็นไงวะ เฮ้รู้เรื่อง อีก30โรเนาะ ก็คือเปิดมาแล้ว70นะฮะ80แม่งมาแน่หรือเปล่า รอรุ้นกัน รอลุ้นรอลุ้น มาเลยมาเลย โอเค80โรนะทุกคน71 72 73อ๋อนี่ก็ของทำลายล้างนี่หว่า74 75 76 80แน่เลย77โอ้สุดทาง46พอดีฮะ อุ๊ย อีกแล้วเหรอไม่หลุดด้วยอ่ะ โอ้ เหี้ย เกิน โอเค ใช้เบสเนี่ย เบสละไม่เปิดตัวนั้นละ เอาเบสเนี่ยแหละ โคตร โคตรเอา โอ้ผมต้องปั้นเบสเหรอเนี่ย ทุกคนอีก20 โลผมจะเอาให้หมดเลย ตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะ โอเค8 8 5 40ใช่ไหม อีก20 โลไปทุกคน ดูที่จะได้อะไร มา40แล้วโลที่50ได้อะไรได้เซอร์วาลนะฮะ60ไป โอเค ได้อันนี้นะ2อันโอเคหมดแล้วทุกคน เบ็ดเราก็เอาเกินนี่ผมมีให้อยู่แล้วฮะนี่อันนี้ เป็น light core ของไอ้นี่ ใส่เลยใช้เลยแล้วกัน ไม่สน ใช้อันนี้แหละ โคตรดีแล้ว C2 ด้วยไงไม่ใช่อะไร ปลดกัดเกา2ไปฮะอัพก่อน จะอัพได้เท่าไหร่กัน เราจะอัพผู้ชายคนนี้ อัพไปเรื่อยๆนะ อัพจนกว่าเงินจะหมด40แล้ว อ้าว ใช้อะไรอะ รู้เรื่อง ยังไม่โปรดฮะ ต้นไม้และเตาแห่งความสิ้นหวัง เอาจากไหนวะ นั่นสินะ อัพไม่ได้อะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า